สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Metria นั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับเกมมือถือผจญภัยจากค่าย Asobimo กราฟิกสไตล์อนิเมะเลยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในเกมนี้กันว่ารูปแบบการเล่นยังเหมือนเดิมในเวอร์ชัน test หรือเปล่าหรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ตอนเปิดให้บริการจริงๆกันครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับมาเป็น Open World แบบนี้เลยนะครับ แต่เหมือนจะแบ่งเป็น World World ไปหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ อันนี้อยู่ World หนึ่งเดี๋ยวพอเราเข้าตรงเนี้ยมันจะตัดฉากไปอีก World หนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ จากที่ลองเล่นดูนะ มันตัดฉากบ่อยครับ มันโหลดฉากบ่อยหรืออะไรแบบนี้นะ ตามความรู้สึกผมนะครับ นะ มันสามารถสลับตัวละครแบบไปมาได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้โคตรเท่เลยนะ แล้วก็สามารถทำการเก็บพวกสมุนไพรตัดไม้นู่นนี่นั่นได้นะครับ ฝึก life skill ต่างๆ ขึ้นอยู่กับ quest ที่เราได้รับนะ เนี่ยเดินผ่านก็เก็บได้ เออ แล้วก็ถ้าเก็บตามภารกิจหรือไปคุยตัวละครตามภารกิจก็อ่ามันจะมีลูกศรบอกนะครับ เนี่ยมันจะตัดฉากแค่คุยนะครับ มันยังตัดฉากเข้า cutscene แบบนี้เลย <laughs> คือมันตัดบ่อยมากนะท่านผู้ชม จากที่ลองแล้วเนี่ย เห็นปะกด skip ปุ๊บก็ตัด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันดูน่าเบื่อไปเลยนะครับ มันตัดบ่อยเกินไปอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแค่ภารกิจในการเก็บในส่วนของตัว item ต่างๆเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมีการตกปลาอะไรพวกนี้ด้วยนะ เออ life skill อะไรแบบนี้มาครบเลยนะครับ ส่วนมอนพวกนี้จริงๆเราก็สามารถสู้ได้นะแหมกำลังจะเข้าไปสู้กับมอน quest มันผ่านก่อนนะ เออ เนี่ย skip ได้เลย เห็นปะท่านผู้ชมมันตัดฉากค่อนข้างถี่นะ อันนี้พูดคุยไม่ไม่แปลกอะไรนะครับ เราสามารถพูดคุยได้นะ แล้วก็พวกมอนอะไรพวกนี้เราสามารถตีได้ นี่ skill ก็ อลังการหน่อย อันนี้คือเลเวลมันห่างกันเยอะเกินไปไง เราเลเวลสามจะไปตีตัวเลเวลหกนะ เราก็ตีไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น อันนี้ลองตีให้ดูเฉยๆนะ <laughs> มันไม่ไหว เราต้องไปหาตัวเลเวลเท่าๆกันนะครับ อันนี้เลเวลสี่ แต่ตัวนี้ตามเราใหม่หรือเปล่า ลองเปลี่ยนตัวละครดิ นี่ skill ไหนดิ เนี่ยครับเลเวลใกล้ๆกันก็คือ สบายขึ้นมาหน่อยเลเวลสามละตัวละครเป็นเลเวลสาม เพิ่ม เอช พี หน่อย นี่ จริงๆฟาร์มเลเวลได้สบายๆอยู่นะ โห skill ultimate แบบ chill เลยอะมอนเกิดตรงนี้ก็คือเลาะมาหมดเลยลากมาหมดเลย นี่ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้ตัวหลัก ตัวหลักเราดู skill ครับ นี่ภาพถือถามว่าสวยไหมก็ตามสไตล์ค่ายนี้ครับไม่ได้สวยเวอร์วังนะสำหรับค่าย Asobimo นะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็นเน้นพวกระบบเกมหรือระบบ gameplay การเล่นมากกว่า นี่ นี่ถ้าถามว่ามี auto ไหมผมเล่นมาประมาณเนี้ยประมาณเกือบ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 ยี่สิบนาทีก็ยังไม่เจอนะยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปตามจุดก่อนไปทำภารกิจต่อนะครับ เนี่ยเราวิ่งไปตามนี้เลย ไม่เปิดเสาเหรอไม่น่าใช่นะ โอเคเข้ามาในนี้แล้วก็ตัดฉาก คือจริงๆอะ map มันก็ใหญ่นะแต่มันตัดฉากกันค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็บางทีก็มี cutscene แบบเนี้ย ขึ้นบ่อยมากนะครับที่เป็น story อ่ะเนี่ยตัดฉากอีกละ แทนที่เราจะทำแบบทีเดียวนะ นี่มาถึงก็ กาชาเลยนะครับอ่ะหนึ่งโลจัดไปครับ นี่กาชาครับ ปึ๊บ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 นี่ ผมว่าอุ้ย มีสีลุงมานะครับ ไอวอล skip เลยแล้วกัน มี เอ เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับมัน fix มาให้แล้วแหละมั้งผมว่า ได้อีกเหรอ ผม skip เลยแล้วกัน อันนี้เป็นการ์ดนะครับน่าจะเป็นอ่าการ์ดเสริมให้ตัวละครเนาะ ทีนี้นะครับมาที่ formation นะครับ นี่ เอาตัวใหม่ลงไปนะครับ ดูครับว่าของที่เขาให้มา มันเปิดมาได้เลยใช่ไหมเนี่ย มีหลายตู้อยู่นะ ตู้แรกเปิดไม่ได้นะครับ ตู้แรกเปิดไม่ได้ตู้สองก็เปิดไม่ได้ครับตู้สามก็ไอ้ตู้สามนี่เปิดได้เนาะ ใช้ตัวนี้นะครับมันมีตู้ที่เป็นตัวการ์ดด้วยนะครับ อ่าตู้ไหนดีล่ะ เอาตัวนี้ดิ จัดไปครับ อันนี้เปิดเพิ่มเติมต่อจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มันเป็นระบบบังคับให้เราเปิดไง โอ้โหมี เอส อาร์ มาเต็มเลย อีกรอบดิ โอเคประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกัน นะครับตัวกาชาเนาะ อื่นๆนะครับที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับเกมนี้ก็คือ edit ตัวละครนะครับเนี่ยเรามี เอ เอส อาร์ อยู่ สองตัว เฮ้ยมีสองตัวแล้วเหรอ ตอนแรกมีตัวเดียวมีสองตัวนะครับก็มีตัวละครผู้หญิงตัวนี้ที่เปิดมาได้ก่อนหน้านี้นะครับในนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอัพเลเวล เนี่ยอัพแบบนี้ ทักษะ skill นะครับอัพ ถ้าเรามีในส่วนของตัวหนังสือตัวนี้นะเราก็สามารถทำการอัพทักษะที่เราต้องการได้ มีให้ดูนะว่าแต่ละท่าใช้อะไรบ้าง อ่า อีกอันนึงก็จะเป็นการ awake นะครับการปลด limit ความสามารถพิเศษตัวละครไม่แน่ใจตรงนี้ใช้การ์ดตัวละครซ้ำด้วยหรือเปล่านะทุกตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ formation นะครับอันนี้จะเป็น formation ในทีมเนาะ แล้วก็เลือกตัวละครที่แบบโอเคโอเคไปนะครับเอา เอส อาร์ ลงไปโปรโมทกันเลย อ่า นี่ เอ ส อาร์ สองตัว ไอ้นี่นี่ เอส อาร์ เหรอ แล้วตัวนี้ลงไม่ได้เหรอ โอเค ประมาณนี้สมมุติเลือกประมาณนี้ใช่ไหมก็เซตไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นพวก life skill ต่างๆนะครับผม ตัดไม้ ขุดแร่ตกปลานะครับเดี๋ยวก็มีเนาะที่เราสามารถทำได้นะครับแล้วก็ตัว map เราสามารถเปิดดูได้เนาะจริงๆมันจะเป็น map world ใหญ่แบบนี้ครับ แต่ว่ามันจะซอยเป็น mini map ย่อยๆเนาะเวลาที่เราไปแบบในจุดต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมันจะซอยย่อยไปเรื่อยๆเป็นแบบใน area ที่หนึ่ง area ที่สอง area ที่สาม area ที่สี่อะไรแบบนี้นะครับนะเออก็ถือว่าค่อนข้างแปลกไหมไม่ อาจจะแปลกนิดนึงแต่แต่ผมไม่ชอบตอนที่มันโหลดฉากนั่นแหละท่านผู้ชมที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะ รอทำการอัพคงอัปเกรดตัวละครนะ นี่ อันนี้เราก็สามารถทำการอัปเกรดในส่วนของตัวการ์ดพวกนี้ได้นะ ไอ้การ์ดอ่าเดี๋ยว มันเอาอยู่ตรงไหนแล้วล่ะไอ้ที่ edit ในส่วนของตัว formation card โอเคครับเดี๋ยวลองไปเล่นอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราสลับตัวละครลงมาเนาะ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราได้มาใหม่ที่เป็น เอ เอส อาร์ ด้วย อ่า เดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีเกี่ยวกับพวกการคราฟของด้วยนะครับนะเนี่ยตัดฉากกันแล้ว คือเล่นไปเล่นไปมันค่อนข้างหงุดหงิดนะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะผมไม่รู้คนอื่นจะเป็นแบบผมหรือเปล่านะครับมันโหลดฉากถี่มากดีนะที่โทรศัพท์มันค่อนข้างแบบโหลดฉากเร็วนิดนึง นะครับเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว life skill แล้วนะครับเนี่ย ให้เราทำการตัดไม้ เนี่ยเราก็ตัดไม้ตามที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็ไป คุยกับเขา ประมาณนี้อันนี้เป็นภารกิจการตัดไม้ทำลายป่า ธรรมดาธรรมดานั่นเองพี่ชม อ่ะเห็นไหมตัดฉากอ่ะอันนี้เปิดให้ดูแบบไม่ต้องตัดทิ้งเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยโหลดอีกอะ มันโหลดหนึ่งประมาณ สองถึงสาม วิหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะผู้ชม เราก็ไปผจญภัยบริเวณด้านนอกได้ละ นี่ตอนนี้เราก็ออกมาบริเวณด้านนอกได้แล้วนะครับเราก็ไปทำภารกิจตาม quest ด้วยนะว่าเขาให้เราทำอะไรนะ เช่นอันนี้ก็ ตัดไม้ไปนะครับ เดี๋ยวไป จัดการพวกมอนดีกว่า อยากจะฟาร์มเวลก็จัดการมอนนะครับหรือว่าใช้ item อัปเกรดนะ เนี่ย เอาดิ เอาดิโอ้โหโหดเกิน นี่ตัวนี้ก็โหดนะ นี่ skill อย่างเท่ครับ เดี๋ยวไปจัดการตัวเมื่อกี้มันมีตัวเมื่อกี้อยู่แถวนี้หรือเปล่าคิดว่ามันจัดการเราไม่น่าจะอยู่แถวนี้แล้วมั้ง ไอตัวเลเวลหกอะ ตัวนี้ป่ะเออเนี่ย มาเอาคืนหน่อย ก่อนหน้านี้เราตีไม่เข้าใช่ไหม เจอ skill หน่อย นี่โอ้โห นี่ขนาดแบบ ตีด้วยสกง skill แล้วนะ โอเค ตัวละครเลเวลหกนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ใครสนใจแนวนี้ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ